สวัสดีครับ อยากจะนำเสนอ Competency Conceptual ครับ วันนี้อยากจะแลกเปลี่ยนเรื่อง ห้า คิว ครับ ห้า คิว ก็มี Q อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันครับ แต่ Q นั้นย่อมาจากคำว่ามีลาภครับ มีลาภ คือถ้าท่านมี ห้า คิว นี้ เท่ากับท่านโชคดีครับ มีลาภ มีลาภนะฮะ ลองดูสิครับว่าเรามี ห้า คิว เหล่านี้หรือไม่ ระหว่างฟังลองเช็คดูตัวเองนะครับคำว่า Q คือ quadrant นะครับ quadrant quadrant ตัวนี้นะครับเป็น quadrant ที่เริ่มต้นมาจาก ไอ คิว ครับ Intellectual Quotient นะครับ เป็นหน่วยวัดความฉลาดในด้านต่างๆของมนุษย์ครับ ซึ่งเราคงทำ ไอ คิว ตั้งแต่เด็กๆกันแล้วนะครับ แต่วันนี้จะมาพูดถึงหน่วยวัดซึ่งไม่สามารถวัดออกมาเป็นตัวเลขเหมือน ไอ คิว ได้ครับ แต่เป็นเรื่องของความฉลาดนะครับเพราะฉะนั้น ไอ คิว เป็นเรื่องความฉลาดทางด้านปัญญานะครับ อันนี้จะเป็นความฉลาดทางด้านต่างๆ M นะครับ ย่อมาจากคำว่า mindfulness ครับ พอเป็น Q ก็คือ mindfulness quotient ครับ เป็นเรื่องของการมีสติและตระหนักรู้ตัวเองอย่างมีสตินะครับ ความหมายคือการมีสติก็คือการที่เรารู้ตัว มีความฉลาดในการรู้ตัวเร็วว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับ และตระหนักรู้ตัวเองอย่างมีสติหมายความว่าหากเราทำในสิ่งที่ไม่ใช่ เราจะกลับตัวเองมาได้เร็วครับ เรียกว่าตระหนักรู้ว่าเอ้ยไม่ใช่แล้ว มีโอกาสเผลอครับ เป็นเรื่องปกติ ถ้าคนมีสติตลอดเวลาได้ อันนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับ แต่หากขาดสติไปตระหนักรู้ได้เร็ว เราก็เรียกว่าเป็นคนที่มีความฉลาดทางด้าน mindfulness ครับ emotional quotient ครับ เป็นเรื่องของความฉลาดทางด้านอารมณ์ครับ มีความสามารถในการจัดการอารมณ์เชิงลบของตัวเองได้ด้วยตัวเองครับ พร้อมที่จะรู้ตัวครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราเอง รับรู้อารมณ์ตัวเองได้ พร้อมสัมผัสความรู้สึกหรืออารมณ์ของผู้อื่นได้อย่างรวดเร็ว และมีความสามารถในการนำมาบริหารจัดการไปสู่สิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งเราและผู้อื่นได้ครับ เปรียบเสมือนกับเราเป็นน้ำที่อยู่ในกา ซึ่งวางอยู่บนเตาต้มน้ำครับ เรารู้ตัวครับว่าน้ำเรากำลังอุ่นแล้วครับ หน้าที่เราคืออาจจะต้องเอากาออกหรือปิดเตาแก๊สครับ อย่าปล่อยให้น้ำมันเดือดครับ อี คิว เป็นเรื่องของสภาวะที่เรารู้ตัวเองแล้วจัดการก่อนที่จะเกิดผลเสียหายครับ Lean Quotient ครับ มาจากคำว่าการที่เราลดส่วนเกินครับ Lean ครับ Shape up การ lean นั้นคือไม่ใช่การลด สิ่งที่เป็นเรื่องจำเป็นครับ แต่ลดสิ่งที่เป็นส่วนเกินครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ คนมีน้ำหนักเกินกว่าความสูงสัดส่วนนะครับ เกินกว่านะครับ ก็อาจจะทำให้ความกระฉับกระเฉงน้อยลงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราลดไปบ้าง เราก็จะสดชื่น ร่างกายสดชื่น เราก็จะกระฉับกระเฉงมากขึ้นครับ ของครับที่เราแบกกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ถ้าเราลีนลงมาบ้าง ก็จะทำให้เราไปได้เร็วขึ้นครับ ปัญหาภาระต่างๆที่เราหมักหมมไว้ครับ เราอาจจะต้องลีนครับ ส่วนสูญเสียที่เราเสียเวลา เสียต้นทุน เสียค่าใช้จ่าย สิ่งที่เรามีเกินนะครับ ลองตัดออกไปบ้างครับ ก็จะทำให้เรามีความฉลาดในการลดส่วนเกินได้ ทำให้เราไปได้เร็วขึ้นครับ Adversity Quadrant ครับ เป็นเรื่องของ ความฉลาดในการเผชิญปัญหาอุปสรรคครับ เพราะปัญหาอุปสรรคเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ระหว่างทางไปสู่เป้าหมาย แต่คนที่มี Adversity Quadrant นี้จะเป็นคนที่ ต้องการพิชิตเป้าหมายยอดเขาครับ คำว่ายอดเขาเป็นเรื่องท้าทายครับ การขึ้นเขาการปีนเขาไม่ได้ง่ายครับลำบากครับ แต่คนที่มี Adversity Quadrant เขาจะไม่ ถอยครับ เขาจะไม่ได้ไปหยุดพักแล้วเลิกไปต่อครับ เขาหยุดพักครับตามเส้นทางของการขึ้นเขา แล้วไปต่อจนกระทั่งถึงยอดเขาครับ เพราะเป้าหมายของเขาคือ เป้าหมายยอดเขา ดังนั้นคนที่มี Adversity Quadrant ก็จะเป็นคนที่ไปได้เรื่อยๆครับ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไร เขาก็ต้องผิดพลาดครับ เขาก็ต้องล้มเหลวครับ แต่เขาก็จะเรียนรู้แล้วยังคงเดินต่อครับ สุดท้ายครับเป็นเรื่องของ positive quadrant positive quadrant เป็นความฉลาดในการที่จะทำให้ตัวเอง เอาชนะ จิตบั่นทอน จิตบั่นทอนหมายความว่า สิ่งที่มาคอยกดให้ตัวเองแย่ คำพูดเชิงลบ ความรู้สึกเชิงลบ การคิดเชิงลบนะครับ สิ่งเหล่านี้ครับเกิดขึ้นกับคนตลอดเวลา แต่คนที่มี positive quadrant คือเขาจะมีความฉลาดที่จะสามารถสร้างจิตที่ดีงามเข้ามาทดแทนจิตบั่นทอนนะครับ จิตบั่นทอนเช่น เราต้องเก่ง เราต้องดีงานเราต้องสมบูรณ์ การตั้งประเด็นพวกนี้เกิดขึ้นมาแล้วครับ มันจะทำให้เราเกิดความเครียดนะครับ และพอเราไม่สมหวังเราก็จะรู้สึกหงุดหงิดครับ สิ่งเหล่านี้ครับ คนที่มี positive quadrant เขาจะไม่บังคับตัวเองครับ แต่เขาจะบอกว่าโอเคเกิดอะไรขึ้นกับเรา การที่เราหงุดหงิดเพราะอะไรนะครับ คุยอย่างเหตุผลกับตัวเองครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเอาจิตดีๆ จิตดีๆ คือจิตที่ รู้สึก มีความสุข จิตดีๆ คือจิตที่รู้สึกว่าโอเคเรารู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ จิตดีๆ คือจิตที่ว่ามีเมตตา มีความรู้สึกดีๆ ร่วมกับผู้อื่นครับ งั้น ห้า คิว นี้ก็จะมีประโยชน์กับท่าน หากท่านตระหนักรู้ว่าท่านกำลังใช้คิวไหนเพื่ออะไรครับ เป็นความฉลาดในด้านต่างๆครับ วันนี้ ขอนำมาแลกเปลี่ยนกับท่าน ลองสำรวจตัวเองสิครับว่าท่านมี ห้า คิว ในคิวไหนบ้าง และหรือ ท่านอยากจะพัฒนา ห้า คิว ของท่าน ในคิวไหนบ้าง เพราะอะไร ขอให้ท่านโชคดี สวัสดีครับ